แนะนำการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะมีจุดสำคัญหลายจุดที่ท่านผู้ชมได้ทำการแจ้งเข้ามานะครับ จะมีจุดไหนบ้างนะครับ รวมถึงการกรอกคู่สมรสและก็บุตรนะครับผมจุดไหนที่ต้องกรอกว่าติ๊กว่ามีหรือไม่มี เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนั้นผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผมไปที่หน้าจอคอมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในการลงทะเบียนบัตรคนจนนั้นก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ซึ่งจะมีอีกอันก็คือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็เข้าได้สองเว็บนะครับผมเหมือนกัน หลังจากเข้าเว็บไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งบางทีนะครับผมเราเข้าไปเราจะเจอ คุกกี้นะครับขอเรียกว่าคุกกี้ให้กดยินยอมได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหากดยินยอมเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหามิฉะนั้นมันจะไปบังในการเข้าใช้งานของเราทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับผมอ่า ในส่วนต่อไปนะครับผมก็คือการกรอกข้อมูลนะครับ อ่ะเรามาดูปุ่มกันก่อน ปุ่มสีเขียวคือปุ่มลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนปุ่มปุ่มสีส้มก็คือปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผม ซึ่งถ้าหากใครลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ ก็คลิกที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปุ่มสีเขียว หรือใครที่ลงทะเบียนผ่านหน่วยลงทะเบียนไปแล้ว หรือว่าลงผ่านเว็บไซต์ไปแล้ว ก็คลิกที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ ซึ่งปุ่มสีส้มตรงนี้จะใช้ในการตรวจสอบหลังจากที่ท่านลงทะเบียนสำเร็จทั้งออนไลน์และก็หน่วยลงทะเบียนนะครับ โดยกรอกเลขประชาชนวันเดือนปีเกิด แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลเพื่อที่จะทำการพิมพ์เอกสารขึ้นมาอีกทีนะครับผมในส่วนนี้นะครับ ส่วนปุ่มสีเขียวเวลากดเข้าไปแล้วก็จะให้เรานะครับ ดูนะครับมีเมนูลงทะเบียนนะครับ เริ่มลงทะเบียนตรงนี้ แล้วก็เมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเช่นเดียวกันนะครับ หากเราคลิกที่เริ่มลงทะเบียนนะครับ ก็จะให้เรากรอกเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับผมแล้วก็จะมีข้อมูลผู้ลงทะเบียนยืนยันข้อมูล แล้วก็บันทึกข้อมูลในแบบฟอร์มสำเร็จเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับผม ซึ่งบางทีนะครับหลังจากให้เรากดขั้นตอนถัดไปก็อาจจะขึ้นว่ากรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผมบางทีจะมีส่วนบางทีนะครับจะมีส่วนของ ตัวให้เรายังไม่ได้กรอกนะครับ โดยเฉพาะถ้าหากเราเลือกของ มีคู่สมรสนะครับ หรือว่ามีบุตรนะครับ ก็จะให้เรากรอกในส่วนนี้นะครับ เนี่ยบางทีก็เป็นส่วนการประกอบอาชีพเนี่ยสองอันมันจะมีแบบเมนูที่ซ่อนอยู่นะครับกอไก่ผู้ลงทะเบียน ขอไข่สามีภรรยา ส่วนของการประกอบอาชีพ ส่วนนี้ก็จะส่วนที่มีการอ่ะหลุดการกรอกข้อมูลไปซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถเลื่อนเข้ามาดูแล้วก็คลิกดูเมนูนี้เพื่อที่จะดูว่ามีเมนูไหนที่เราแบบอ่าไม่ได้กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับผม เรามาดูส่วนข้อมูลข้อที่แปดนะครับก็คือสถานภาพการมีครอบครัวเฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับจะมีอยู่สองส่วนท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะครับผมว่าเอ๊ะจะกรอกว่าเรามีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวไม่ต้องซีเรียสในคำนั้นนะครับจะมาดูตัวนี้เลยว่าสองข้อท่านมีสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและยังมีชีวิตอยู่มีการจดทะเบียนสมรสหรือไม่แค่นั้นถ้าหากท่านนะครับมีสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็จะต้องติ๊กว่าไม่มีนะครับผมถ้าหากเสียชีวิตไปแล้วก็ติ๊กที่ไม่มีเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วท่านก็ต้องมีทั้งสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและยังมีชีวิตอยู่นะครับถ้าหากจดทะเบียนสมรสและยังมีชีวิตอยู่ต้องติ๊กคำว่ามีนะครับผมถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วแต่ว่าถ้าหากยังไม่ได้ยังไม่ได้หย่าทะเบียนก็ต้องติ๊กที่จดทะเบียนสมรสติ๊กว่ามีนะครับแล้วก็พอติ๊กมีแล้วก็ต้องกรอกเลขประชาชนสิบสามหลักคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรวมถึงเลขหลังบัตรประชาชนด้วยสำหรับการลงทะเบียนออนไลน์แต่ถ้าหากไปลงที่หน่วยรับลงทะเบียนก็ใช้เฉพาะสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสเท่านั้นนะครับในการลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนนะครับผมส่วนบุตรนั้นนะครับเป็นบุตรที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็คือบุตรที่เกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสี่เจ็ดเป็นต้นมานะครับจะถือว่าเด็กคนนั้นบุตรลูกคนนั้นอายุไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์นั่นเองถ้าหากใครที่ยังมีบุตรอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอันนี้ต้องติ๊กคำว่ามีแล้วต้องระบุจำนวนไปด้วยว่ามีกี่คน หนึ่ง สอง สาม ว่ากันไปสมมุติว่ายังมีสองคนนะครับก็เลือกสองคนแบบนี้แล้วก็จะมีให้เราเลือกกรอกข้อมูลนะครับสามีภรรยาบุตรคนที่หนึ่งบุตรคนที่สองแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นบุตรนั้นจะกรอกข้อมูลเหมือนกับคู่สมรสเหมือนกันแต่จะไม่มีส่วนของเลขหลังบัตรประชาชนนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อแตกต่างของการกรอกข้อมูลของบุตรนะครับเพราะว่าบุตรบางท่านยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับโอเคก็เป็นในข้อมูลในส่วนนี้ไม่ต้องงงกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับสำหรับข้อที่แปดนะครับผมซึ่งในข้อที่แปดนะครับก็จะตรงกับแบบฟอร์มลงทะเบียนเป็นข้อที่แปดตรงนี้นะครับสถานภาพการมีครอบครัวเช่นเดียวกันซึ่งก็จะกรอกเหมือนกับในเว็บเลยก็คือคู่สมรสนะครับหมายถึงสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายมีหรือไม่มีนะครับบุตรหมายถึงบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีมีหรือไม่มีเช่นเดียวกันก็จะเหมือนกับตัวที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับผมหลังจากที่กรอกข้อมูลครบหมดแล้วนะครับผมส่วนสุดท้ายท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านจะได้ยื่นเอกสารหรือไม่นะครับต้องคลิกที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้นะครับแล้วก็กรอกเลขประชาชนสิบสามหลักวันเดือนปีเกิดอันนี้กดยินยอมได้เลยนะครับผมวันเดือนปีเกิดแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลไปแล้วนะครับ หากเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมถ้าหากเจอว่าหน่วยงานสำหรับยื่นเอกสารการลงทะเบียนขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราจะต้องทำการพิมพ์เอกสารนะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารซึ่งจะมีคำแนะนำจากระบบว่าโปรดเตรียมเอกสารประกอบดังนี้แบบนี้นะครับผมซึ่งเราก็ต้องเตรียมเอกสารไปจะต้องใช้โดยเฉพาะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสนะครับผมแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของบุตรนะครับ ถ้าหากมันขึ้นให้เรา อาจให้เราเลือกนะครับ ผมให้เราส่งเอกสารนะครับ แล้วก็ข้อสองก็คือแบบฟอร์มลงทะเบียนที่ลงนามโดยผู้ลงทะเบียนและครอบครัวก็คือสามารถพิมพ์ พิมพ์ตรงนี้ก็จะขึ้นให้เราพิมพ์เอกสารทั้งหมดนะครับ ก็พิมพ์ออกมาแล้วก็ไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนที่ท่านได้ทำการเลือกไว้ ซึ่งต้องยื่นภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายท่านสามารถขอแก้ไขจุดลงทะเบียนที่จะยื่นเอกสารได้ด้วยนะครับผมว่าท่านจะเปลี่ยนหน่วยไปยื่นที่ธนาคารออมสินกรุงไทยสำนักงานคลังจังหวัดหรือว่าที่ธกสนะครับผมก็สามารถกดเปลี่ยนได้กดเปลี่ยนจังหวัดได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ค่อยกดบันทึกข้อมูลอีกทีนะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับคำแนะนำนะครับ เว็บไซต์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งส่วนของเมนูต่างๆ อันนี้ค่อยๆกรอกเข้าไปนะครับ ไม่ยากจนเกินไป แนะนำทำผ่านคอมพิวเตอร์จะสะดวกกว่า พร้อมที่จะปริ้นนะครับ เราต้องมีปรินเตอร์ด้วยนะครับสำหรับปริ้นเอกสารที่สำหรับคนที่มีคู่สมรสหรือมีบุตรอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็จะให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกพิมพ์เอกสารเวลาเราตรวจสอบสถานะของการลงทะเบียนนะครับ ถ้าหากใครไม่มีจริงๆนะครับ ก็ลองใช้ แบบฟอร์มกระดาษก็ได้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามความเป็นจริงที่เราได้กรอกไปเหมือนเว็บเนาะ ก็จะค่อยไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกที ก็บอกเขาว่าเรากรอกออนไลน์มาแล้วนะครับ แต่ก็ใช้ใบเอกสารที่เป็นแบบฟอร์มก็ได้เช่นเดียวกัน กรอกให้เหมือนกับในเว็บนะครับ ก็จะสะดวกมากขึ้น แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะกรอกข้อมูลของเราได้เร็วขึ้น เขาก็แค่ตรวจสอบข้อมูล เสียบบัตรประชาชนตัวจริงของเรา แล้วก็สแกนเอกสารเก็บแค่นั้น ก็จะสะดวกกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ ผู้รับบริการที่จะเร็วขึ้นด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านใดมีคำถามข้อสงสัย คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ ท่านใดที่มีความเป็นความรู้ แล้วก็มีคำแนะนำก็คอมเมนต์บอกกัน อ่าตอบคำถามได้เลยนะครับผม ไม่มีปัญหาขอบคุณมากเลยนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ